วันนี้เราจะมากระชากวัยด้วย4ท่าง่ายๆแต่ผลลัพธ์มหาศาลกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมหมอเฟรมเป็นหมอที่ทำงานเฉพาะทางด้านกระดูกข้อและกล้ามเนื้อวันนี้ผมออกแบบโปรแกรมออกกำลังกายสำหรับคนที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอายุเริ่มรู้สึกมีปัญหาสุขภาพมีปวดเข่าปวดเข่าเรื้อรังเข่าดังก๊อบแก๊บสามารถเริ่มวิดีโอนี้ได้แต่ถ้าใครยังไม่มี basic อยากจะให้ลองไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เพื่อปูพื้นฐานกันก่อนนะครับเอาล่ะตอนนี้ใครยังไม่พร้อมสามารถกดติดตามและกลับมาดูนะครับส่วนใครที่พร้อมจะกระชากวัยไปกับเราแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย สำหรับอุปกรณ์ก็ง่ายๆครับเป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะครับแล้วก็เตรียมผ้าขนหนูเล็กๆไว้สักผืนหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่การวอร์มร่างกายวอร์มกล้ามเนื้อเพื่อลดการบาดเจ็บก่อนครับอย่างแรกก็คือเอาผ้ามาคล้องที่ปลายเท้าหลังจากนั้นดึงให้ตึงให้ฝ่าเท้าตึงแล้วก็เหยียดเข่าให้ตึงนะครับ เราจะรู้สึกตึงที่บริเวณฝ่าเท้าน่องแล้วก็ต้นขาด้านหลัง ค้างไว้10วินาที1 10ใครที่ไม่ถนัดท่านี้สามารถทำอีกท่าหนึ่งได้ โอเคเปลี่ยนข้าง1 10โอเค ต่อไปก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งจะเป็นการยืดต้นขาด้านหน้านะครับก็คือจับที่เก้าอี้จับให้มั่นคงจากนั้นค่อยๆงอเข่าแล้วก็จับข้อเท้าแล้วก็ดึงให้ตึงตรงนี้ นับ1 2ใครที่ไม่ถนัดท่านี้สามารถทำอีกท่าหนึ่งได้เลย เปลี่ยนข้างนะครับ1 2 10โอเคกล้ามเนื้อเริ่มกระปรี้กระเปร่าแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ท่าแรกกันเลยครับ สำหรับท่าแรกครับจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าซึ่งกล้ามเนื้อตัวนี้จะทำให้เราลุกเราเดินหรือเราวิ่งได้ดีมากขึ้นแล้วยังมีส่วนในการช่วยพยุงเข่าของเราให้มั่นคงแล้วก็มีทฤษฎีที่บอกว่ากล้ามเนื้อมัดนี้ถ้าบริหารดีๆจะสามารถช่วยเพิ่มการหล่อลื่นของน้ำไขข้อในเข่าแล้วก็ช่วยลดอาการเข่าเสื่อมได้สำหรับคนที่ปวดเข่าหรือมีเข่าเสื่อมเนี่ยท่าเนี่ยเป็นท่าที่ the must เลยนะครับต้องทำวิธีการก็ง่ายๆนั่งพิงพนักไปก่อนหลังจากนั้นกระดกข้อเท้าขึ้นมาเล็กน้อยค่อยๆเหยียดขาขึ้นมา จนตึง เราจะลองจับต้นขาก็ได้ครับมันจะมีการเกร็งของกล้ามเนื้อตัวนี้แข็งขึ้นมาเป็นก้อนอันนี้คือถูกนะครับหลังจากนั้นค้างไว้10วินาที1 10 จากนั้นค่อยๆวางลงช้าๆนะครับ ข้อควรระวังของท่านี้ก็คืออย่าไปทำโดยการเหวี่ยง การเหวี่ยงเนี่ยจะเป็นการที่นอกจากไม่บริหารแล้วจะทำให้เราบาดเจ็บ มีอาการเข่าเสื่อมกำเริบได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังท่านี้ แล้วก็บางคนยังใจวัยรุ่นอยู่ ก็จะทำสองข้างพร้อมกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อที่ไม่แนะนำ แนะนำให้ทำทีละข้างจนครบ10 ครั้ง หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาทำอีกข้างหนึ่ง แต่ในวันนี้เราอาจจะสาธิตได้ไม่ครบนะครับ เพื่อประหยัดเวลา คุณสามารถหยุดวิดีโอแล้วก็ทำต่อจนครบ10 ครั้งได้เลยนะครับ ไปครับ 1 ก็สำหรับท่านี้นะครับ ใครที่มีอาการปวดเข่าเข่าเสื่อม แนะนำให้ทำเช้ากลางวันเย็น ยิ่งทำเยอะยิ่งหายปวดเร็วขึ้นนะครับ 10 ค่อยๆวางช้าๆนะครับ เปลี่ยนข้างบ้าง กระดกข้อเท้า เหยียดขาให้ตึง จับตรงนี้จะรู้สึกเกร็ง ค้างไว้10 วินาที 1 9 10 ค่อยๆวางช้าๆ ขึ้นต่อเลย 1 9 10 โอเค ค่อยๆวางช้าๆ อีกสักรอบนะครับ 1 9 10 ค่อยๆวางลง ต่อไปจะเป็นท่าที่2นะครับ ท่าที่2เนี่ยเป็นท่าที่ทั้งง่ายและได้ประโยชน์สูงสุด จะเป็นการบริหารได้ตั้งแต่กล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อสะโพก รวมถึงกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อท้องในทีเดียวเลย วิธีการก็ง่ายๆครับ ขยับตัวขึ้นมาตรง ด้านหน้าเก้าอี้เล็กน้อย หลังจากนั้นกางขาออกให้เข่าตรงกับบริเวณหัวไหล่ หลังจากนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน โดยที่หลังจะเป็นลักษณะตรงนะครับ ไม่ก้มหลัง ไม่เงยหลังนะครับ ค่อยๆลุกขึ้นยืนช้าๆ เอามือประสานด้านหน้า โอเค พอยืนแล้วหายใจเข้า หายใจออกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆนั่งลงไป ลักษณะนี้เป็น1ครั้งนะครับ ทำจนครบ10 ครั้ง ข้อควรระวังของวิธีนี้ก็คือค่อยๆทำช้าๆ อย่าไปรีบนะครับ เพราะว่าถ้าใครทำเร็วอาจจะมีอาการของการหน้ามืดได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการหน้ามืดสามารถนั่งพักไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับท่านี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆ อย่างแรกก็คือช่วยในการทรงตัวในผู้สูงอายุที่มีโอกาสหกล้ม ท่านี้จะช่วยในการทรงตัวได้ดี อันที่2ก็คือช่วยในการลุกการยืนได้ดีมากขึ้น อันที่3ก็คือช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญของกล้ามเนื้อ เพราะว่าเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหลายมัดมากๆนะครับ อันที่4ก็คือช่วยในการไหลเวียนของเลือดได้ดีมากขึ้น และข้อสุดท้ายเนี่ยสำหรับบางคนที่ปวดหลังท่านี้เองก็สามารถช่วยลดอาการปวดหลังได้ด้วย โอเคสำหรับท่าที่3นะครับจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณน่องแล้วก็จะได้ในเรื่องของเอ็นร้อยหวายด้วย วิธีการก็คือจับเก้าอี้ให้มั่นคงนะครับหลังจากนั้นค่อยๆเขย่ง ค้างไว้สัก10วินาที แล้วก็ค่อยๆลง ลักษณะนี้นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ 1 9 10ค่อยๆลงช้าๆไปอีกครั้งนะครับ 1กล้ามเนื้อน่องเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่เราต้องอาศัยมันในการยืนการเดินการเขย่งมากๆเลยซึ่งในชีวิตประจำวันเราต้องใช้กล้ามเนื้อตัวนี้เป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับแต่ในคนที่บางคนเป็นเข่าเสื่อมหรือผู้สูงอายุเนี่ยกล้ามเนื้อตัวนี้มันจะฝ่อทำให้เราไม่สามารถยืนนานเดินนานหรือว่าทำงานนานๆได้การบริหารกล้ามเนื้อตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆเพื่อช่วยให้เราทำงานได้นานขึ้นแล้วมันก็ยังมีงานวิจัยใหม่ๆบอกว่าการกระตุ้นกล้ามเนื้อตัวนี้จะสามารถช่วยในการเผาผลาญน้ำตาลได้ด้วยมากกว่านั้นก็คือในผู้สูงอายุบางคนเนี่ยจะเริ่มมีเท้าแบนการบริหารกล้ามเนื้อมัดเหล่านี้จะช่วยทำให้เท้าเราแบนลดลงแล้วก็ช่วยในการลดอาการปวดฝ่าเท้าได้ด้วย9 10 1 9 10 1 9 10 1 9 10 1 9 10ต่อไปท่าสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อก้นด้านข้าง ช่วยในการกางขาหรือสำหรับใครที่มีอาการเดินผิดปกติแบบนี้จำเป็นต้องบริหารนะครับเพราะว่าจะทำให้เราสามารถเดินได้ตรงมากขึ้น วิธีการก็คือจับเก้าอี้ให้แน่น หลังจากนั้นค่อยๆกางขาไปด้านข้างทำทีละข้างลำตัวตั้งตรงนะครับค้างไว้สัก10วินาที โอเคพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย 1 9 10อาจจะทำสลับข้างกันก่อนก็ได้นะครับ 1 2สำหรับกล้ามเนื้อก้นด้านข้างเองจะทำหน้าที่ในการเดินและการทรงตัว หลายคนที่มีปัญหาปวดเข่าหรือผู้สูงอายุจะมีกล้ามเนื้อตัวนี้ฝ่อลีบจะทำให้ผู้สูงอายุมีท่าเดินที่ผิดปกติ ดังนั้นการบริหารท่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น จะทำให้เราเดินได้ตรง แล้วก็เหมือนคนอายุน้อยมากขึ้นนะครับ 9 10 1 9 10ท่านี้ทำประมาณ 5-10 ครั้งนะครับ 1 9 10 1 9 10 1 9 10 1 9 10โอเคใครมาถึงตรงนี้ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เก่งมากก็อย่าลืมเป้าหมายที่เราตั้งกันไว้นะครับคือการกระชากวัยการลดวัยมันอาจจะเป็นเป้าหมายที่ดูยิ่งใหญ่แต่ว่าเราสามารถไปถึงจุดนั้นด้วยกันได้อยากจะบอกว่าเราตั้งใจทำมากๆแล้วถ้าสมมติว่าคุณเห็นว่ามีประโยชน์สามารถแชร์ให้คนอื่นต่อได้เรามั่นใจเลยว่าจะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้แต่ละคนมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้นะครับเราเปิดช่องทางในการพูดคุยในการสื่อสารกันนะครับที่ LINE Open Chat นี้ถ้าใครอยากจะมาปรึกษาอยากจะมาถามพูดคุยกับเราสามารถเข้าไปในแชทใน LINE นี้ได้เลยนะครับโอเคแล้วสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามากระชากวัยกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ